มาจากไหนอ่ะ
เนทนะขอให้เนทเลือกอันหนึ่งเนทจะเอาสีไหนบายเลือกให้แล้ว
พี่ไอซ์ทำไมแย่งที่คาดผมอ่ะ
อันนี้คาดผมของพี่เค
ไม่ใช่ของพี่เค ที่ใส่ไปงั้นๆอ่ะ
เฮ้ยเขามีสีแดงแล้วว่าขอเป็นสีนี้เถอะ
เออเอาดิ
โอ้เหนื่อยวะ
เจ็บไหม
ไม่
โอ้ย
ไอ้ถุงมือช่าง เดี๋ยวโซโล่มีอะไรไม่รู้อีกปัจจัยอีก
เต้น เหรอ
เออ
นี่เต้นนิดเดียวเอง
อะไรเฟี้ยวเฟี้ยวอะไรไม่รู้
ไปเต้นฮุกให้ดูหน่อย
บุ้มบุ้มบุ้ม
เหรอ นี่เต้นนิดเดียวเหรอ
นี่ยังไม่ต่อเลย
ต่อเสร็จแล้ววันนี้
โซโล่ ต่อพรุ่งนี้
เออเขาก็ยังไม่เสร็จ
เหนื่อย
เขาเพิ่งได้แค่ ท่อนเริ่มกับโซโล่ท่อนร้องยังไม่ได้เลย
ติดไวเลส
ใครอ่ะ
พี่เคของพี่เค
เหนื่อยวะ
ของพี่ไอ้ไหน
รู้แล้วจะใส่อ่ะ
มา ก็ของพี่อ่ะ
เอาไป
แต่ของไอ้อ่ะ
โบนัสอยู่ไหน
ไม่มี
มือช่าง
โบนัสอยู่ในห้องน้ำ แง่ แพท
หันมาสิ ตัวละ
เมาฉันก็ไม่เมาแต่ที่โยกที่โยกยันเช้า
พี่เค
ตัวอะไรวะ
เออตัวอะไรวะเนี่ยดูดิมีหู
ยีราฟ โยกโยก
อีกสี่อันเนี่ย
เต้นได้ยัง เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนดูดิตะลึงดึงตึงตะลึง
อยากเห็นน่ะ
โอ้โหตะลึงก็อย่างที่คาดฝันไว้นั่นแหละ
ตะลึงเลยแหละ
ถ้าจะหูกลาง
แต่ว่ามันจะเป็นแนวเซ็กซี่นะของเนทอะ
อุตส่าห์วางไว้ว่าแบบเอาฮาซะงั้นมาเป็น
ท่าสวยทุกท่าเลย
ไหนเต้นดิเต้นเต้น
อะไรอ่ะ
อะไรวะ ปึ้งปึ้ง อันนี้ยังไม่มี
ใช่มันต้องฟรีบ้างเกต
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครูยัง
ไม่ใช่
ยังไม่มี
ไม่ได้ทำมี
ยังไม่มีท่า
ต่ออันนี้ครูชิงต่อให้
วันนี้ได้ท่อนฮุกกับโซโล่
ต้องดิ
เล่นอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหนเล่นเล่นท่อนฮุกดิ
เดี๋ยวรอก่อน
ไม่มีแต่กระเป๋าอ่ะ หมุนอยู่นั่นแหละ
เอโดเอโด
โอ้ยกะเจ้าหาซะหน่อยไม่ได้แล้วเว้ย
เออน่ารักดีว่ะ
ถ้าลุกเต้นได้ร้องไม่ได้
แต่ของแคทอ่ะน่ารักสุดแบบเห็นแล้วอยากได้เลยอ่ะ
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง อะไรวะ
มันก็เท่ดีอะเน็ต
ตึงตึง
โดดได้นี่
แล้วก็ค่อยค่อยลงอีกต่างหาก เธอทำให้ฉัน ใจอย่างงี้ต้องลุย
ใครกินเค้กช็อกโกแลตนี่แล้วบ้างอ่ะ
โคตรเกลียด
ช็อกโกแลตขมปะ
มันหวานๆขมๆอร่อยอ่ะ ชอบอ่ะ
ก็ปิ้งเต้นไม่ได้เลยอ่ะ
ขมหน่อยๆอ่ะอร่อยมาก
แบตก็จะหมดอีกโอ้ย
ไปชาร์จไว้ดิ
เอเดอเอเดอ
โอ้ยมึนหัววะ
จำไม่ได้แคทอาโดนสับ
ตะลึงนะ ตะลึงนะ
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึง
อย่างชอบเพลงแคทอ่ะ
ใช่
โอ้โหไอ้ตียากว่ะ
เพลงพี่ซันนี่อย่างเท่อะ โอ้โห สุดๆ นางแบบสับอะไรของนางลูกแป๊บแป๊บมัน ฮิปฮิป แป๊บแป๊บมันอะ
นี่ยังไม่ได้ร้องนะ ตอนเรียนอ่ะ
เออใช่ใช่แต่พอร้องปุ๊บพี่ว่ามันต้องพังมากเพราะพี่แบบ พี่ยุกอะไร